คิงนะครับมือวางอันดับ1 8 สมัยนี่คือแจ็ค
คิงจะสู้กับแจ็คได้เหรอ
มั่นใจแค่ไหนคุณแจ็ค
ก็ผมเนี่ยเป็นคือเคยไปแข่งที่โรงเรียนประจำจังหวัดแล้วได้ที่2ครับเป็นเหรียญเงินครับ
เหรียญเงินด้วย
มีสั่นนิดหน่อยนะมีสั่นนิดหน่อยนะ
อ๋อเขาเหรอ
ผมเนี่ย แพ้ไม่ได้พี่
คำจำกัดความของเขาคนนี้ก็คือ มือวางอันดับ1 8 สมัย ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข2ครับ คุณแว่นใหญ่คุณมนนี่คือปรัศนีหมายเลข2ของคุณเห็นหน้าเขาแล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่
29 แล้วกัน
29 ปีคำตอบแรกของคุณครับโอ้ อ่ะคุณแจ็คบอกโอ้โหเลยยังไง
ผมก็ตอบ29เนี่ยเยอะไปพี่ คือน้องเนี่ยเป็นนักทีมชาติวางแก้วครับไอ้ที่วางแบบว่าแล้วเขาเป็นแชมป์ในหลายสมัย
อ๋อนี่คือแชมป์8 สมัยนี่คืออย่างนี้เหรอ
ถูกต้องครับที่เขาวางแก้วครับแล้วก็แบบฟื้แล้วก็กดเวลาไง
อ๋อ
ไม่รู้กันเลยไงข้อมูลเนี่ย
เนี่ยดูที่นี่กว้างขวาง
เขาอายุประมาณ21ครับ
21ว่าใครต่อดี
คือฟังแจ็คอะ
เอาจริงๆนะ
ต้องเชื่อแจ็คไหมเนี่ย
ฟังไปก็ไม่รู้ว่าเชื่อได้หรือเปล่านะครับ
แต่ไม่เป็นไรก็ดูน่าเชื่อถือ
น่าเชื่อถือ
วันนี้เขามาแรงจริง
แต่เห็นด้วยที่อายุอยู่ในหลัก20 กว่าแต่ขอตอบจากสิ่งที่เห็นละกันคิดว่าน่าจะประมาณ24ครับ
หมอที่บอก24ครับ
ตอบจากสิ่งที่เห็นเลยคิดว่า26
อุ้ยคิดประมาณนี้แม่ตอนแรกหนูจะ
อะไรอุ้ย react
รู้สึกว่าปรัศนีท่านนี้เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่สายกีฬามือไม้เขาดูแบบดูเรียบร้อยดูผิวดียังไม่ใช่เป็นนักกีฬานะคะแต่ว่าดูจากหน้าแอลว่า29เยอะไป23ค่ะ
แอร์บอก23ครับคุณแว่นใหญ่คุณมนคุณมี4ตัวช่วยอยู่เพลง Close Up ความทรงจำและเหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีข้อ2ไหมครับ
พี่มนบอกว่าอยากใช้เพลงครับ
อยากใช้เพลงเอาล่ะใช้ตัวช่วยเพลงนะครับ เพลง All I Wanna Do ของคุณเจเจตรินนะครับเพลงนี้ถูกเผยแพร่มาในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ เอาล่ะ15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่29 ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ลบให้หนู10 ขวบก็ลบตอนเขาเกิด
เดี๋ยวนะ บอกเลขมา
15 วินาที
ลบ10ลบ10พี่
15 วินาทีกดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก29 ปีเป็น
26 26 26
อ่ะ26แล้วกันตามที่พี่มนว่า
เชื่อคุณเอกกี้เหรอ26นะ เชื่อคุณเอกกี้
มีความใกล้
เอาล่ะตอบตรงกับคุณเอกกี้เลยนะครับมาลุ้นกันเลยดีกว่าปรัสนีหมายเลข2ครับคุณอายุ26 ปีใช่หรือไม่ครับ
ใช่ครับ
เอาละตอบถูกเป๊ะๆแบบนี้รับไปเลย 5,000 บาท
ดีใจด้วย
เก่งจังเลย
เหมือนฉันเล่นเองเลยอ่ะ
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้คุณเอกกี้ตอบเป๊ะเลย
ใช่นี่ถ้าเขารู้เพลงก่อนนี่ตอบเป๊ะเลยนะเนี่ย
ยินดีกับเขาเพราะว่าเขาไม่ถูกมาประมาณ 38 ข้อติดแล้ว
เอาล่ะมารู้จักกับปรัศนีดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับ
ครับผมครับ
เชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมชื่อปณิธิเสกสรรวิริยะนะครับชื่อเล่นชื่อคิงครับ
น้องคิง
ครับ
น้องคิงอายุ
26 ปีครับ
26 แล้วมือวางอันดับ1 8 สมัยน้องคิงเล่นกีฬาอะไร
จริงๆแล้วคือที่เล่นนะครับก็คือเป็นกีฬาหมากฮอสนะครับหมากฮอสไทย
หมากฮอส อะไรคือวางแก้วเราเคยไปวางแก้วไหม
วางแก้วเคยวางป่ะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
เอาดีๆเคยวางแล้วแบบ
คุณไปดูที่ไหนมา ฮะ
อ๋อวางหมากฮอสแทน
เขาเล่นเขาเป็นแชมป์หมากฮอต
อ่ะแล้วกดเวลา
ไหนแชมป์มือวางอันดับ1 8 สมัยนี่คือไปแข่งอะไรบ้างช่วงไหนยังไง
คือ เริ่มแข่งหมากฮอสมาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่อายุประมาณ10 ขวบครับ
10 ขวบเริ่มเล่นแล้ว
ประมาณป.4 เริ่มเล่นนะแล้วก็ป.5 ไปแข่งครั้งแรกจะเป็นรายการชิงแชมป์ประเทศไทยครับแต่ตอนนั้นยังแข่งรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน15 ปีอยู่ครับแข่งครั้งแรกยังไม่ได้แชมป์ยังได้อันดับ 5 พอมาปีต่อไปก็แข่งรายการเดิมครับรุ่นไม่เกิน15ได้แชมป์ครับครั้งแรก
ได้อันดับ 5 อ๋อปีที่2ได้แชมป์เลย
แล้วก็ปีต่อๆไปก็คือได้แชมป์ตลอดเลยครับจน
ยาวเลย
จนครบจนถึงเกินจนถึงอายุ20เลยครับ
โอ้โหนี่เรียกได้ว่าฝีมือมากๆเลยทีเดียวและนี่คือนี่ในระดับประเทศ
ครับ
เราเคยไปแข่งแบบระดับแบบ นานาชาติอะไรอย่างนี้ไหม
ถ้าเป็นระดับนานาชาตินะครับก็จะเป็นหมากฮอสสากลชิงแชมป์ทวีปเอเชียครับเมื่อปี 2014 รุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีเหมือนกันครับได้เหรียญเงินมา
ได้เหรียญเงินมาโอ้โหนี่ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยด้วยแล้วเวลาแข่งหมากฮอสกติกาเขาแข่งกันยังไงอะ
ระบบส่วนใหญ่ที่นิยมเล่นกันนะครับที่นิยมใช้แข่งนะก็คือเขาเรียกว่าระบบ Swiss Pairing ครับจะเป็นระบบที่จับคู่แข่งขันที่สูสีกันมาเจอกันไปเรื่อยๆครับอย่างรอบแรกก็อาจจะสุ่มก่อนนะว่าใครจะเจอใครพอรอบที่2เนี่ย คนชนะก็เจอคนชนะคนแพ้เจอคนแพ้
อ๋อจัดเป็นกลุ่ม
แล้วยิ่งพอรอบท้ายๆนะพอเรายิ่งชนะขึ้นไปเรื่อยๆก็จะยิ่งเจอคนเก่งขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าคนเขาจะเอาคะแนนระดับเท่าๆกันมาเจอกันครับและคะแนนรวมสูงสุดก็คือก็ได้แชมป์ไป
แล้วใช้คะแนนรวม
ครับก็คือสมมติว่าแข่ง7รอบชนะ7รอบรวดเนี่ยก็
ได้แชมป์
ได้แชมป์นะครับ
อ๋อโอ้โหนี่คือการแข่งขันหมากฮอตเอ๊ะ แล้ววันนี้นี่ แชมป์อยู่ที่นี่ แบบนี้อย่างนี้
เจอได้นะ
ผม
เจอได้ นี่ก็แชมป์โรงเรียน
วันนี้เอางี้ดีกว่าคิงอยู่ตรงนี้ ต่อให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวให้เล่นแบบ2กระดานเลยได้ไหมพร้อมกันคุณคนเดียวแต่ว่าสู้2คนได้ไหม
ได้ครับ
ได้เหรอ ท้าดวลกันเลยครับมา
มาเลย
โอ้ยเขาระดับอะ
เอาล่ะนี่คือการแข่งขันหมากฮอต เรียกว่า2รุม1นะครับนี่คือคิงนะครับมือวางอันดับ1 8 สมัยนี่คือแจ็ค
คิงจะสู้กับแจ็คได้เหรอ
มั่นใจแค่ไหนคุณแจ็ค
ก็ผมเนี่ยเป็นคือเคยไปแข่งที่โรงเรียนประจำจังหวัดแล้วได้ที่2ครับเป็นเหรียญเงินครับ
เหรียญเงินด้วย
มีสั่นนิดหน่อยนะมีสั่นนิดหน่อยนะ
อ๋อเขาเหรอ
ผมเนี่ย แพ้ไม่ได้พี่
แล้วหมอฤทธิ์ล่ะ
หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตำแหน่งของผมก็คือนักกีฬาดีเด่นหมากกระดานอันดับ3ของประเทศอันดับ2ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็นักกีฬาเหรียญทอง3ปีซ้อนครับ
โอ้โห
คุณต้องระวังตัวไว้แล้ว
อ่ะสั่นอ่ะสั่น
งั้นเดี๋ยวคิงจะเดินก่อนนะครับคุณต้องเดินตอนให้คิงเขาเห็นนะไม่ใช่ว่าแบบคุณไปแอบเดินตอนไหนนะ
อะไรอ่ะ
นิ่งไว้น้อง
นิ่งๆเราอ่ะ
ถ้าพร้อมเริ่มเลยครับคิง กระดานของคุณแจ็คก่อนนะครับเดินแล้วนะครับ1ไปเดินที่กระดานของหมอฤทธิ์นะครับกลับมาที่แจ็คครับแจ็คเดินครับ
เขาเดินเหมือนกันเลย
มือเราสั่นนะ เดินแล้วนะ ครับหมอฤทธิ์เดิน มาแล้วครับคุณแจ็คครับ ช่วงนี้คือช่วงสำคัญเลยในการวางหมาก
ไปตาม
เอาล่ะเดินกันครับนี่
ศักดิ์ศรีนะเขาเป็นแชมป์อยู่
เธอก็เชื่อฉันนะเห็นไหมเธอก็เชื่อฉัน
มีการกินเกิดขึ้นแล้ว
เอาล่ะ
ลำบากใจลำบากใจ
มาที่กระดานของคุณแจ็คต่อ ครับเดินเข้าไปครับ
โอ้จบแล้ว
เขาชนะ
เราจบแล้ว
เอาล่ะคิงเดินมาแบบนี้ดูซิคุณแจ็ค
เหมือนกันเลยของกระดาน
สองกระดานนี้เหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลย
เออว่ะได้ยังไง
ขยับไปหนึ่งหมากนะครับมาที่คุณแจ็คครับ เอาล่ะคุณแจ็คเดินแล้วนะครับ
เฮ้ย
ขยับนะครับ นี่มากกว่า2รุม1แล้วนะฮะนี่หลายรู้สึกหลายหัวแล้วกันตอนนี้ เอาละครับผัดกันกินนะครับคนละตัวแล้วครับ
แม่
เหลืออยู่ฝั่งละ6นะครับสำหรับกระดานของหมอฤทธิ์
เขามีสมการอยู่ในหัว
ความน่าจะเป็นนะ
เขาความน่าจะเป็น
เอาละครับเดินไปแล้วมาที่กระดานคุณแจ็คครับตาคุณแจ็คเดินครับ
แจ็คดูริบบี้กระดานแจ็คดูริบบี้
แจ็คเดินแล้วนะครับ
ยอมได้นะ
อ๋อบอกเขาเหรอ
คุณเนี่ย
นี่คิงนิ้ว คำนวณอยู่นะครับแล้วเดินหมากมา
จบแล้วนี่จบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว
หมอฤทธิ์เดินนะครับ
ขอได้แล้ว
อุ้ยนั่นไง ฉันบอกแล้วไงเราก็ต้องกินใช่ไหม
กินเลยครับ
หมอฤทธิ์ต้องกินนะครับ แล้วก็คุณคิงกินกลับนะครับโอ้โหกระดานนั้นนี่สูสีเหลือเกินมากระดานนี้ต่อครับ
จบนะ จบนะ จบนะ
เขาเหรอ
จบแล้วนะ เฮ้ยเอ็งมันเรียนมานี่หว่า นี่เนี่ย
เราใช้ขู่เขาอย่างเดียวเลย ไปต่อที่กระดานหมอฤทธิ์ครับ
เอ็งมันเรียนมานี่หว่า
ต้องกินต่อเลย
หมอฤทธิ์เข้าฮอตไปแล้วนะครับ
เขาก็กิน
ฮะ
กินฮอตเราเลย
เอาสองต่อด้วย1 2นะครับโอ้โห
จ้าจ้าจ้า
ตายแล้ว
เอาละสิ แต่ว่ายังเหลือ หมากเท่ากันนะครับ3ฝั่งละ3ตัวเท่ากัน
จะให้ยอมให้ไหม อ่ะน้องขอ
น้องเขาขอ
นี่คนละอันนี้นี่จะหมดกระดานแล้วนะ ความต่างนะพี่
เหนียวไงแล้วเราจะเดินไหม
เอาตามผมก็เหรอ stand by stand by stand by
อุ้ยแจ็คอะกระดานแจ็คดีอะ
มัน
แจ็คดูสูสีอะ
โอ้นี่เจอคุณแจ็คสระบุรี
แจ็คสระบุรีครับ
คุณแจ็ควางหมากไว้แบบทุกจุด
การวางหมากผมในวงการบันเทิงเนี่ยผมหลอกขายมาหมดแล้วดารา
เป็นการวางหมาก
การวางหมากที่ดีครับ
โดนไหมใหญ่โดนด้วย
เมื่อกี้โดนแล้ว
จบแล้วนี่จบไหม เฮ้ย นี่ตายนี่กินยาวเลย
เอาล่ะนี่คุณแจ็คดูมั่นใจแต่เขาคุณคิงเดินหมากไว้ได้ทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วไปต่อที่กระดานของหมอฤทธิ์ เอาล่ะคิงเดินเข้าไปจ่อแล้วตอนนี้มาที่กระดานคุณแจ็คครับ
โอเค
เฮ้ย
แอร์นิ่งไว้ดิแอร์นิ่งไว้ดิแอร์ดูดิดูดินี่ดูก่อนนี่ จบแล้วนี่จบเลย
จบเลย
ผมเนี่ยจบแล้ว
บอกแล้ว
เอาล่ะ โอ้แต่ถือว่าหมากของกระดานของคุณแจ็คนี่เหนียวมากนะฮะ เอาล่ะโอ้คุณคิงเดินไปจ่อแล้วนะครับเตรียมจะเข้าฮอตแล้วฝั่งโน้น มาที่คุณแจ็คครับ
โทษนะครับ
เอาละขยับหมากหนีกันไปครับตอนนี้กระดานนี้ หมอฤทธิ์เดินแล้วนะครับ
เฮ้ย สลับบุรีนี่ อย่าลืมเพลง
เข้าฮอตไปเรียบร้อยแล้วนะครับของ คุณคิงครับมาต่อที่กระดานคุณแจ็คกระดานนี้เหนียวเหลือเกิน
โทษนะครับ
ขยับหนีกันไปอีกแล้วครับแหมกระดานนี้ กระดานคุณแจ็คนี่ตื่นเต้นเหลือเกินมาที่กระดานหมอฤทธิ์บ้างหมอฤทธิ์ก็เดินหน้าเข้าไปแล้วครับ เอาล่ะ มาที่กระดานคุณแจ็คครับตาคุณแจ็คครับ เดินเข้าไปแล้วครับ เอาล่ะคุณคิงเดินแบบนี้แปลว่าคุณแจ็คต้องกินไหม
กินแล้ว
ต้องกินแล้วนะฮะกินเลยนะครับ นี่กินแล้ว แล้วก็คุณคิงก็กินต่อนะฮะแล้วเข้าฮอตด้วย
เฮ้ย
คุณแจ็คนี่ตอนนี้เป็นไงฮะ
หมากสระบุรีเป็นไง
ได้อยู่ได้อยู่ทำไมฮะ
ได้อยู่ผมพลาดใช่ไหม เดี๋ยวเจอดี
เอาละกระดานหมอฤทธิ์นะครับหมอฤทธิ์เดิน ก้าวเข้าไปตัวครับโอ้โห เหมือนเพียงพับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่ามาที่คุณแจ็คครับ
ขอโทษนะครับ
ขอโทษอะไรอ่ะ
อะไร
คุณเดินมาให้เขากินทำไมอ่ะ
ไปเปิดช่องครับ
คุณเดินให้กินทำไมอ่ะ ไปที่กระดานนู้นครับ
เราไม่ต้องไปดันนั้นเลยไม่ต้องเพราะมันหนีไม่ได้อยู่แล้วปะ
ยังไงก็ต้องตายอ่ะ
ดูนั้นยังไงก็
ขึ้นอยู่แค่ว่า
ออกตัวนี้
เดี๋ยว
อาจจะเดินให้
ไม่ใช่ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อีนี่มันไม่ขยับขยับอีนี่ดีกว่ามาเข้ารูนี่ดีกว่า
ไม่แล้วนี่มันยังไม่ออกเลยไง มีทางเดียวที่คืออันนี้อ่ะ กินฉันกินฉันโอเคอ่ะกินฉัน แล้วเดินนี่จ้ะ
นี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รีบแล้วอันนี้
ป้ารีบ
ช่วยกลับมากระดานนี้หน่อยอ่ะ
ลืมหมากเลยเนี่ยไปหมากนู้นมาแล้ว
ตอนนี้นี่คิงกินไป3แล้วนะแจ็คกินไป1และแจ็คก็มีฮอตแล้วนะครับตอนนี้อ่ะ
แจ็ค
จบนะจบนะ
เตรียมกินปังปัง
จบนะจบนะ จบนะ
นี่
ใครจบนะ
ต้องกิน ตืดแล้วมานี่ได้ไหม
ต้องกินเลย
อ๋อถ้ากินเลย
กินเลยกินได้เลย
แต่แกจะโดนกินเลยนะ
ไม่หิวได้ไหม
ฮะ
ไม่ได้ต้องกิน
ไม่ได้ต้องกิน
โดนหักขานะ
1 2กิน2ต่อครับ2ต่อครับ
โดนกิน
แต่โดนกินกลับ2ต่อเหมือนกัน
แจ็คซีดเลยอ่ะ
ซันเด้
ทำไมแจ็คมองตาขวาอย่างนั้นฮะ
เขาวางกลยุทธ์มาดี
แต่กี้เรามองข้ามไป
เขาแบบ
เรามองไปแล้ว
รีบอย่าเพิ่งเข้า
ก็โดนก็ตาย
จบยัง
ไม่
จบแล้วใช่ จบนะ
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 ยังไงก็แพ้จ้ะ
อ้าวกินเนี่ย กินสิฮะ
คุณต้องกิน เฮ้ย
กินนะฮะคุณแจ็คได้กินแต่ว่าคุณกินกลับนะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
หมอฤทธิ์นะครับ กระดานหมอฤทธิ์ตอนนี้
แพ้อยู่แล้วแพ้ไปเลย
มีการวางหมากนี่คือการวางหมากจริงๆเลยมาต่อที่กระดานคุณแจ็คครับ
ตามผมมานะ
มีอะไรครับ
เฮ้ย พี่โกง
หลบหลีก
โอ้ย
ใช่เราไปก่อน
จบ
ไม่
หมอฤทธิ์เดินแล้วนะครับ กลับมาที่กระดานคุณแจ็คครับ แจ็คเดินนะครับ คุณคิงเดินหน้าเข้าฮอตไป
เอาอันนี้เข้าจบแล้ว จบแล้ว
จริง เขาดักไว้แล้ว
ตายแล้วจ้ะ
กินแล้ว
เราต้องกิน
ต้องกินเหรอ
เนี่ยตายแล้วจ้ะ
ต้องกินนะครับ หมอฤทธิ์กินแต่ว่าคุณคิงกินฮอตกลับนะครับ
แพ้เลยได้ไหม
กลับมาที่
ยังไงก็แพ้ แพ้เลยได้ไหม
กลับมาที่
ยังไงก็แพ้
ดูการวางหมากคุณแจ็ค
หมากสระบุรี
เดินไปเขากินซะงั้นน่ะ เดินทีเดียวเลยใช่ไหม
เดินปุ๊บ ฮอตกิน
อ้าวไม่กินอันนี้ก่อน
เลือกได้
เขาเลือกได้เขากินได้สองทางเลย
ไม่คิดจะอ่อยให้ไง
แล้วไงต่อ
แม่เขากินอ่ะ
อย่าให้ฮอตกินเสียศักดิ์ศรี
เดินไปยังไงก็กินอยู่ดี
ให้ตัวธรรมดากินจะได้ไม่เสียศักดิ์ศรี
จบเกมครับ
ไม่น่า
นี่ ถือว่าแชมป์นี่เดินสองกระดานยังชนะเลยเป็นยังไงบ้างคุณแจ็ค
โหฝีมือดีมากครับ
หมอฤทธิ์ล่ะ
สุดยอดครับเก่งจริงถือว่าแยกประสาทในการวางแผน2สนามได้ เพราะว่าต่อกรกับแจ็คได้ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วนะ
เดี๋ยวมาอยู่บริษัทพี่เดี๋ยวให้พี่นะวางแผนอนาคตให้พี่หน่อย
อยากรู้ว่าเป็นคู่แข่งที่แบบเป็นยังไงรู้สึก
เป็นไงสองคนนี้เล่นเป็นไงใช้ได้ไหม
กดดันไหม
เล่นจริงก็เหมือนมีพื้นฐานดีมาก่อนทั้งคู่เลยนะครับ
ใครเก่งสุดเอางี้ว่ะใครเก่งสุด
ก็เล่นดีทั้งคู่เลย
ก็คือ เราเล่นไม่ดีทั้งคู่
มาขอบคุณคุณคิงมาอยู่นี่มา นี่คือสาธิตการเล่นแข่งหมากฮอสเลยนะครับกับทั้งหมอฤทธิ์และทั้งคุณแจ็ค ถ้าท่านผู้ชมสนใจแบบสนใจกีฬาหมากฮอสนี่ติดต่อคิงได้ที่ไหนยังไง
ครับก็ตอนนี้นะครับผมมีเพจ Facebook นะครับชื่อว่าสอนหมากฮอสไทยนะครับแล้วก็ขีดลบอะครับสากล by Coach King นะครับก็จะรับสอนทั้งหมากฮอสไทยหมากฮอสสากลเลยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็มี YouTube นะครับก็ชื่อเหมือนเพจ Facebook เลยครับ YouTube สอนหมากฮอสไทยสากล by Coach King เหมือนกันนะครับ
ประโยชน์ของการเล่นหมากฮอสสำหรับคิงคือ
ทำให้เรารู้จักมีสมาธิดียิ่งขึ้นรู้จักการวางแผน ครับรู้จักมีไหวพริบ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ครับ
นี่คือประโยชน์ของหมากฮอสเหมือนกันวันนี้ขอบคุณคิงด้วยนะครับขอบคุณครับ เชิญเลยครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี